สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ข้างหลังเปิดไฟให้ละ เหมือนเป็นงานวัดเลย นะคะ เป็น prop ของอ้อมเองนะคะ ก็อยู่ในห้องในบ้านเนาะไม่รู้จะหา prop ที่ไหนก็นี่แหละค่ะ หาได้ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้งานวัดกำลังบูมค่ะนะคะ เป็นงานวัดนะคะ โอเคเข้าเรื่องเลยละกันเนาะก็วันนี้อ้อมจะมาพูดถึงเรื่อง ห้า วิธีนะคะในการเสริมดวงความรักในแบบของคนญี่ปุ่นนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีการเสริมดวงความรักในแบบของคนไทยไปละนะคะ ก็คราวนี้ก็มาพูดถึงในแบบฉบับของคนญี่ปุ่นบ้าง อันนี้ เป็นในมุมของอ้อมนะคะ ย้ำ ในมุมของอ้อมเอง เนาะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะนะคะ ก็ลองรับฟังแล้วก็นำไปปรับใช้ได้นะคะ ทุกๆข้อทุกๆเรื่องแหละที่เราได้รับฟังมาหรือว่าเราจะหาข้อมูลจากที่ไหน มันสามารถช่วยเสริมความรักของเราได้หมดนะคะ ถ้า เรามีจิตใจที่ดี นะคะ คิดบวก นะคะ เนี่ยมันจะช่วยเสริมพลังเรา พลังในตัวของเราให้มันทวีคูณยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันลบทันทีให้หยุดก่อน นะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า จากที่มันจะช่วยสร้างพลังให้เรากลายเป็นไปลดพลังไปลด energy ในตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่อ้อมจะแนะนำเนาะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่อยากปรึกษาความรักส่วนตัวกับอ้อมโดยตรงนะคะ เป็นความรักของคุณกับผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ เป็นปัญหาที่ไม่สามารถบอกกล่าว ปรึกษาหรือว่าพูดกับใครได้เป็นเรื่องลับๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ้อมยังเปิดอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ก็พิมพ์เหมือนเดิมค่ะ ตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น vs ภรรยาคนไทยนะคะ แล้วก็ฝากกดถูกใจกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะคะ ในส่วนของ Facebook เนาะเรามาเข้าเรื่องกันเลยละกัน อันนี้อ้อมอ้อมเลือกมา ห้า วิธี ในการเสริม ความรักของเราให้มันดียิ่งขึ้น เรามาดูแล้วกันว่าแบบฉบับของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างกับแบบของไทยไหมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือมันไม่ต่างกันเยอะข้อที่หนึ่ง ไปไปวัดเหมือนกัน เนาะ เขานิยมไปวัดที่ดังๆอ่ะในประเทศญี่ปุ่น ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูล เรียกว่าตามสื่อช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็น่าจะมีแชร์ให้เห็นอยู่นะคะแต่มีค่ะศาลเจ้าที่แบบว่าเด่นๆในเรื่องความรักอะไรเงี้ย แล้วก็มีเรียกว่าหนุ่มๆสาวๆแล้วกัน คนญี่ปุ่นเขาก็นิยมที่จะไปไหว้ ไปขอพร ตามแต่ละสถานที่ นะคะ อันนี้ก็เรียกว่าลองลองนำไปปรับใช้อยู่ดูได้ ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสที่ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแล้วอยากขอพรในแบบคนญี่ปุ่นก็ ลองแวะไปไหว้ ที่วัดดูนะคะ ข้อที่สองก็คือ การพกเครื่องรางค่ะ เครื่องรางที่มาจากวัดหรือศาลเจ้าอ่ะที่เราไปกราบไหว้หรือว่าขอพร นะคะ เครื่องรางตัวนี้ก็คือให้พกติดตัวไว้ แต่วิธีการพกติดตัวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคน บางคนก็อาจจะมามาแขวนไว้ที่สร้อยคอของตัวเอง หรือบางคนก็จะแขวนไว้ที่กระเป๋า กระเป๋าสะพาย หรือว่าพกติดตัวในคือเก็บไว้ในกระเป๋าอะค่ะ ช่องกระเป๋า หรือบางคนก็อาจจะเก็บไว้ที่บ้านก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่ความถนัดเลยเนาะแต่ละคนนะคะ แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องรางชนิดหนึ่งที่มีความเชื่อว่ามันสามารถที่จะเสริมความรัก ดูดพลังความรัก แล้วก็เพิ่มพูนตัวเราให้มันมีเสน่ห์ แล้วก็ให้เราสำเร็จ ผลตามพรที่ขอไว้กับสถานที่นั้นๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักที่เราขอในครั้งนั้นน่ะ เราขอปุ๊บเราก็มีเครื่องรางมาใช่ไหมคะ พอเราสำเร็จในเรื่องนั้นแล้วอ่ะอย่าลืมนำเครื่องรางนี้ไปคืนด้วยนะ ไปคืนแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่เขามอบสิ่งดีๆทำ มอบความสำเร็จมาให้เรานะคะะข้อที่สามนะคะก็คือ การใช้สีมาช่วยเสริมเสริมพลังความรักนะคะ อาจจะเป็นสีชมพูหลักๆเด่นๆก็เลยเลยก็อาจจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีแดง แล้วก็อาจจะมีสีอื่นๆมาด้วย อันนี้แล้วแต่ความเชื่อสีเขียวสีฟ้าอันนี้แล้วแต่นะคะ แต่เด่นๆอ่ะเขาจะเน้นไปที่สีชมพูมากกว่า ก็เป็นปกติเนาะคนไทยเขาก็คนมีความรักก็สีชมพูนะคะ แต่สีแดงก็ช่วยเสริมได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นต้นเนาะก็คือสามารถใช้ได้ทั้งเรียกว่าเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าที่เราใส่เป็นสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นสีแดง แต่หลักๆ อย่างที่อ้อมบอกเขาเน้นไปที่สีชมพูนะ แล้วก็ นอกเหนือจากเครื่องแต่งกายหรือว่าเสื้อผ้าแล้วอาจจะเป็นเรียกว่าของตกแต่งบ้าน ของตกแต่งภายในบ้าน ก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ อาจจะเป็นโซฟาอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ้าม่านหรืออะไรอ่าเรียกว่าหรือจะเป็นที่นอนจัดการจัดที่นอนให้เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการเพิ่มพลังความรักให้กับตัวเองได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือ การตกแต่งภายในบ้าน อันนี้ช่วยได้นะคะ ตกแต่งให้ดูโล่ง ดูโปร่ง ดูสบายตานะคะ อันนี้มันมีความเชื่อว่า มันจะทำให้เราเนี่ยมีความรักที่มันสบายอกสบายใจ ไม่วุ่นวาย นะคะ ไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งเหยิงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดตกแต่งบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องรับแขก หรือว่า เรียกว่าพื้นที่ระเบียงบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือทำให้มันแบบว่าดูดูสบายตามากที่สุด ดูโล่งมากที่สุด อันนี้มันเป็นการเพิ่มฮวงจุ้ยในบ้านตัวเองด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าเสริมเสริมพลังในบ้านด้วย นะคะ อันนี้อ้อมอ้อมมองว่ามันมีแนวคิดคล้ายๆกันอย่างอย่างทุกที่อะค่ะ ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือว่าบนโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็ควรจะจัดให้มันเป็นระบบระเบียบเนาะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ยุ่งวุ่นวายนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ ก็คือการการที่เราปรับเปลี่ยนตัวเอง นะคะ ให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะคะ เราอาจจะมีความหลังหรือความทรงจำหรือแม้แต่กระทั่งเราอาจจะเคยคบกับคนเก่าที่เลิกไปแล้ว แล้วรู้สึกว่า หลังหลังจากนี้เราอยากเป็นคนใหม่ อันนี้มันเป็นการเพิ่มพลังให้ตัวเองให้ตัวเองได้เป็นอย่างดีเลย นะคะ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งการยิ้มบ่อยๆเนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์อย่างหนึ่ง ให้กับตัวเราได้เป็นอย่างดีเช่นกัน นะคะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะ ก็ทั้งหมดที่อ้อมพูดมาการเสริมดวงก็จะมีทั้งหมดประมาณห้าข้อในแบบของอ้อมก็จะประมาณนี้ ส่วนใครที่มีวิธีเสริมดวงในมุมในแบบของคนญี่ปุ่น ถ้าใครรู้เพิ่มเติม ลงใต้คอมเมนต์อ้อมนะคะ เผื่อว่าเรียกว่าเพื่อนท่านอื่นเนาะที่เข้ามาฟังคลิปอ้อมแล้วรู้สึกว่าเขาอยากจะไปเสริมดวงในแบบของคนญี่ปุ่นบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้นำไปปรับใช้กันได้นะคะ ก็โอเคเนาะแล้วก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดถูกใจ คลิปอ้อมด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากช่องน้องใหม่ช่อง TikTok ด้วยนะคะ เป็นช่องตามติดชีวิตนะคะ สามารถดูลิงก์ที่ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าคลิปแบบสั้นๆนะคะ อาจจะมีตลกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ทิ้งแนวเรื่องเรียกว่า ความรักกับคนญี่ปุ่น แล้วก็มีการเสริมดวงความรักแทรกๆไปบ้าง นะคะ ก็ ทุกเรื่องค่ะเป็นประโยชน์ กับตัวคุณแน่นอนนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ